วันนี้นะคะ ได้ขนมจีน น้ำยากะทิมาค่ะ อาหารสำเร็จ ขนมจีน หนึ่งชุด มีผักด้วยค่ะ ผักเยอะมาก ชอบชอบ ผักก็เป็นผักผักรวมมีถั่วงอก ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักกาด ผักกาดขาว แล้วก็น้ำยากะทิค่ะ เป็นปลา ปลานิล ปลานิลนะคะ เดี๋ยวราดให้ดูใกล้ๆ โอ้ว้าว ราดเสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาค่ะ น้ำยากะทินะคะ ยัมมี่ยัมมี่ ชอบมากเลย เท่านี้ก็อิ่มแล้วค่ะ <laughs> โอ้ กินกันเลย อืม คำโตๆ ตักผักให้ด้วย ยัมมี่ ผัก บ๊ายบายนะคะ อร่อย อร่อย ขนมจีนน้ำยาค่ะ